เริ่มมาจากที่ เรามีภาวะที่แบบเรียกว่าซึมเศร้าหลังคลอดเนาะ
อ๋อ
แล้วช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่มีทางที่เราจะเยียวยาตัวเองอะ
จริงเหรออ่าอ่า
ก็ไปปรึกษาคุณหมอ
อ่า
แล้วคุณหมอเขาก็ถามมาว่าแบบ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขอะ
อื
ตอนนั้นเราชอบเขียนชอบวาดรูปชอบเขียนเราก็
ม อ่า
งั้นก็เขียนไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกงั้นคุณก็ทำ
อ่า อ่า
คุณแม่ก็ทำไปเลย เราก็ทำไปเรื่อยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการบำบัด เหมือนเวลาเราเศร้าหรืออะไรเงี้ยเราเขียนเรารู้สึกดีไง
อืม เออใช่แล้ว
เคยไหม
สิ่งตอนนั้นสิ่งที่พี่ตุ๊กเขียนนะต้องยอมรับนี่นะเป็นแฟนเพจรุ่นแรกๆ
ใช่ใช่ใช่นิหน่ายังมาซื้อเสื้อยืดเลย
ใช่เป็นแฟนเพจรุ่นแรกๆแล้วคือตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันก็โดนใจเราไงเพราะว่าเราถ่ายทอดเหมือนกับอารมณ์ความเป็นแม่ลงไปในงานของเราอย่างนั้นด้วยไหม
เออเออ เออใช่เป็นประสบการณ์ตรงของเราแล้วเรารู้สึกว่า
อืม อืม
ถ้าตอนเกิดเรื่องเราไม่ได้รู้สึกขำกับมันนะ
อืม
แต่เราก็ถ่ายทอดในมุมที่มันเป็นการ์ตูนให้มันตลกให้มันเบาขึ้น
อ่า อืม
แต่ว่าตอนที่เราเขียนน่ะเราไม่ได้ตั้งเพจเลย
อ่า
เพราะเรารู้ว่าภาวะจิตใจเรายังไม่พร้อมที่จะทำอะไร
อ๋อ
ขนาดนั้นเราก็ เขียนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไดอารี่เล่มนึงเป็นสต็อกอะ
อ่า
แล้วณที่สภาพจิตใจเราดีขึ้นอะ เราก็บอกกับพี่เหว่งว่าแบบ
อืม
ชอบเล่นเฟซอะแล้วมันไม่มีเพจที่มันเฮ้ยมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยพี่เหว่งมันไม่มีพี่เหว่งก็บอกว่างั้นก็ทำสิ
อืม อ่า อืมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ก็เลยเป็นจุดที่มาทำ
ติดตามชมกันได้นะคะ ทุกวันเสาร์ 20:30 นนะคะ หรือว่าจะชมย้อนหลังก็ได้นะ ทาง YouTube อยากรู้นิหน่าหรือว่าทาง Facebook นะ ติดตามชมกันได้ อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ subscribe นะคะกันด้วยนะ